เคย
เคยเข้ามาทำอะไรบ้าง
มาอ่านหนังสือเรื่อง
เข้าห้องสมุดบ่อยๆไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะ ในห้องคือแบบว่าหนูเรียนพิเศษด้วยแล้วงานมันเยอะด้วยค่ะ
เนื่องจากห้องสมุดเราไม่พอการกระจายออกไปเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยได้ใช้ห้องสมุดมากขึ้น เวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเที่ยงอะค่ะแล้วเขาก็จะอยู่กันเต็มไปหมดเลย แต่ส่วนมัธยมเนี่ยเนื่องจากงานเขาเยอะเขาจะขึ้นมาเฉพาะเวลาค้นคว้าที่จะมาค้นว่าทำรายงานเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันนี้รายการกล้าคิดกล้าทำมาอยู่ที่โรงเรียนโดนวิทยาค่ะ ซึ่งจากสิ่งที่คุณครูได้บอกทางรายการว่าพื้นที่ห้องสมุดของโรงเรียนของที่นี่ไม่ได้กว้างขวางมากนัก จึงทำให้นักเรียนจำนวนมากไม่สามารถเข้าห้องสมุดได้ รายการกล้าคิดกล้าทำจึงอยากจะท้าในแนวคิดที่จะนำเสนอทางออกที่จะทำให้หนังสือในห้องสมุดถูกกระจายไปสู่นักเรียนทุกๆคนอย่างทั่วถึง
ถ้าเป็นประถมเนี่ยนะคะก็จะเน้นพวกการ์ตูน เราจะเป็นการ์ตูนวิทยาศาสตร์ แล้วก็อย่างการ์ตูนสามก๊ก การ์ตูนรามเกียรติ์อะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเป็นเรื่องฮิตมากเลยที่เขาชอบมากถ้าเป็นมัธยมก็คือที่มาเร็วๆนี้ก็จะมีพวกคุณครูให้มาทำรายงานเรื่องเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะมาค้นพวกหนังสือแม่บ้านหนังสือการครัวค่ะแล้วก็จะเป็นพวกหนังสือสารคดี
ซึ่งวิธีการของคุณครูซึ่งได้รับคำท้าจะทำห้องสมุดที่เรียกว่าห้องสมุดเคลื่อนที่โชว์ โดยเริ่มจากการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนและหนังสือที่น่าสนใจที่จะนำมาโชว์ค่ะ ตอนนี้น้องๆตัวแทนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ก็ได้เลือกหนังสือที่ตนเองเคยอ่าน มีประโยชน์และเหมาะกับการจัดเป็นการแสดงโชว์ และแนะนำให้รุ่นน้องหรือรุ่นพี่อ่านต่อ ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็จะมีเหตุผลในการเลือกหนังสือเล่มต่างๆ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
หนูนิดไม่อยากไปหาหมอครับ
พญามังรายอะค่ะ
หนูจี๊ดวาดภาพค่ะ หนูจี๊ดเล่นลูกบอลอยู่ในบ้านแล้วไปโดนโคมไฟอะค่ะ แล้วมันก็ตกลงมาโดนรูปภาพ แล้วกรอบรูปก็แตก ภาพก็ฉีกขาด
โลกของทะเลค่ะหนูเปิดดูแล้วมันสนุกดีค่ะ มีปลาพวกปลาที่วางไข่ แล้วก็มีหอยการกำเนิดลูก แล้วก็ออกลูกด้วยไข่
นกโดโด้สูญพันธุ์ค่ะ อยากรู้ว่านกโดโดมันเกิดมาจากไหนแล้วมันเวลามันสูญพันธุ์ไปมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีเตอร์แพนค่ะ เป็นเหมือนกับการผจญภัยอะค่ะ ของปีเตอร์แพนแล้วก็เด็กๆอะค่ะ เกี่ยวกับ การสามัคคีอะค่ะ ของปีเตอร์แพนแล้วก็เด็กๆอะค่ะ
จากจุดแข็งให้น้องโทนค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กกินผักเยอะๆ แล้วอย่าให้กินขนมน้ำอัดลมเพราะว่าไม่มีประโยชน์ค่ะ
และก็มาถึงวันที่จะทำการทดลองห้องสมุดเคลื่อนที่โชว์กันแล้วนะคะ และน้องๆนักเรียนประถมกลุ่มนี้ก็ได้เตรียมการแสดงโชว์ไว้แล้ว มีทั้งการสวมใส่เสื้อผ้า จะเตรียมอุปกรณ์ประกอบการแสดงเป็นตัวละครต่างๆ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ หนังสือที่จะนำไปเคลื่อนที่ตามจุดต่างๆในโรงเรียนค่ะ แต่ถ้านำหนังสือทั้งหมดลงไปนั้นก็คงจะลำบาก คุณครูและน้องๆจึงได้คิดออกแบบคูปองที่เป็นตัวแทนหนังสือทุกๆเล่มในห้องสมุดมาวางไว้บนแผง ซึ่งถ้าหากนักเรียนคนไหนสนใจ ก็สามารถดึงคูปองนั้นไปเขียนชื่อกำกับไว้ที่ต้นขั้วและนำคูปองที่ได้นั้นไปแลกหนังสือบนห้องสมุดเพื่อเป็นการจองหนังสือนั้นไว้ค่ะ
หนูอยู่ชั้นปอะไรคะ
ป.1
อยากดูไหม
อยาก
การละครั้งหนึ่ง งูตัวหนึ่งเกิดตั้งท้องและคลอดลูกออกมาเป็นไข่หนึ่งฟอง ต่อมาไม่ถึงชั่วโมงก็มีงูหิวโซเลื้อยมาหากินแล้วก็เกิดการต่อสู้กัน จบแล้วค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้ต่อไปนะคะ เราก็มายืมสมุดของพวกพี่ไปแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ
หนูนิดนั่งกินขนม พี่หน่อยเห็นขนมหวานและลูกอมทอฟฟี่จำนวนมากวางอยู่บนโต๊ะ ก็พูดดังๆว่า อมลูกอมเยอะ อย่างนี้ระวังฟันผุนะคะ โอ๊ยปวดฟันจังเลย หมอตรวจฟันพบว่าฟันผุเป็นรูใหญ่ พี่หน่อยบอกแล้วใช่ไหมอยากกินเยอะ เป็นการแสดงที่สนุกมากค่ะชักจูงเราอยากยืมค่ะ เป็นเรื่องที่น่าอ่านค่ะ
โดยลักษณะคูปองที่ว่านั้นก็จะมีรูปหนังสือ ชื่อหนังสือเป็นสีสันสวยงาม เพื่อดึงดูดความสนใจของน้องๆนักเรียนชั้นประถมค่ะ
ราชสีห์กับหนู เพราะว่ามีเรื่องนี้มีความสามัคคี ชอบเรื่องนี้มากกว่า เพราะว่า ได้ดูก่อนแล้วก็เขาก็ให้ยืมครับ
ที่สุดของป่าลึกมืดมน มีเด็กหญิงตัวใหญ่ใจร้ายคนหนึ่งนั่งอยู่ เด็กหญิงตัวใหญ่ใจร้ายแกล้งขัดขากวางน้อย เธอขโมยลูกสนจากลูกกระรอก น้องคะใครอยากยืมหนังสือเรื่องหมาป่าน้อยหมวกแดงบ้างคะ
ชั้นอะไรคะ
ป.1/2 ค่ะ
ยืมหนังสือเรื่องอะไรเอ่ย
หมาป่าน้อยหมวกแดงค่ะเอามาสนุก
การแสดงของน้องๆก็กระจายไปทั่วโรงเรียน ทั้งใต้อาคารเรียน มุมนั่งเล่นตามม้าหินอ่อน ซึ่งจะเห็นว่าการตอบรับของนักเรียนทั่วไป ก็ให้ความสนใจมากทีเดียวค่ะ เกร็ดไอเดียกล้าคิดกล้าทำในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องห้องสมุดของโรงเรียน ที่นักเรียนทุกคนไม่สามารถเข้ามาอ่านหนังสือได้ทั่วถึง ฉะนั้นการหาทางออกด้วยการกระจายหนังสือไปตามจุดต่างๆของโรงเรียน เป็นการช่วยเหลือแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียน สนใจหันมาอ่านหนังสือมากขึ้นค่ะ และก็มาถึงสัปดาห์ที่ 2 ในการทดลองห้องสมุดเคลื่อนที่โชว์ โดยน้องๆ ก็ได้ขอเวลาฝึกซ้อมการแสดง เพื่อพัฒนาการแสดงโชว์ให้มีความน่าสนใจจากเดิมค่ะ ครั้งนี้ตัวแทนนักเรียนได้เลือกที่จะนำการแสดงโชว์ พร้อมคูปองหนังสือ เคลื่อนที่ไปที่ห้องเรียนของน้องๆ ชั้นประถมศึกษาตอนต้น
คือพวกที่ไม่เคยเข้าห้องสมุดก็จะไม่เห็นว่าห้องสมุดมีหนังสืออะไรใช่ไหมคะการที่เรากระจายหนังสือลงไปให้เขาเนี่ยก็เหมือนกับเขาก็จะต้องสงสัยว่าเอ๊ะนี่อะไรกันทำอะไรเขาก็จะต้องมาดู พอเขามาดูเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยว่าในห้องสมุดเนี่ยมีหนังสือดีๆ ก็เลยจะทำอาจจะเป็นการจูงใจได้เลยว่าเขาจะได้มีแรงบันดาลใจว่าอยากอ่านหนังสือ
เรื่องโกเลี้ยงแกะค่ะ เป็นชุดนิทาน อีสปแล้วก็คำกรนะคะ โกเลี้ยงแกะค่ะ
เรื่องนี้ เดินเดินเดินโก ผู้คนซึ่งอาศัยอยู่ที่นี้ก็จะ
ธรรมดาเด็กจะไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะคะ คือ จะไม่มีเวลาขึ้นไปห้องสมุดนะคะ คือได้มาอย่างนี้ได้มาสัมผัสอะไรอย่างนี้มันก็โอเคอยู่
แล้วส่วนใหญ่หนังสือที่น้องๆเขาอ่านนี่จะเป็นแบบไหนคะ
การ์ตูนเป็นการ์ตูนซะส่วนใหญ่นะคะแต่ก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเป็นการ์ตูนเด็กเขาจะที่อ่านหนังสือที่ไม่คล่องเขาก็จะอ่านหนังสือได้รวดเร็วกว่าเพราะดูภาพไปด้วยสะกดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เปิดเทอมแล้วหนูนิดไปอยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่าที่ต่างจังหวัดขณะที่กำลังเล่นอยู่ ฝนก็ตกลงมาแต่เด็กๆก็ยังเล่นอยู่อย่างสนุกสนานเช้าวันรุ่งขึ้นหนูนิดก็ไม่สบายจริงๆมีอาการน้ำมูกไหล คุณยายบอกว่าให้นอนพักมากๆ จะได้หาย แต่หนูนิดไม่เชื่อฟัง พอคุณยายเผลอหนูนิดก็แอบไปเล่นกับเพื่อนๆอีก
ใครอยากยืมเรื่องหนูนี้พี่จะให้คูปองใครอยากยืมมั่งยกมือขึ้น
อันนี้คือแม่ปลาฉลามค่ะ อันนี้คือเรือชาวประมงค่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานนานนานจะจำไม่ได้ มีแม่ปลาฉลามคลอดลูกออกมาสองตัว ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ซึ่งเป็นตัวน้อง อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียซึ่งเป็นตัวพี่ และวันหนึ่งแม่ฉลามนอนอยู่ ลูกทั้งสองตัวจึงออกไปเล่นน้ำ เตรียมตัว ขณะนั้นมีเรือลำหนึ่งแล่นมา บนเรือมีชาวต่างชาติ นั่งกินขนมอยู่บนเรืออย่างอร่อยและทิ้งถุงขนม หลายๆถุงลงทะเล ลูกปลาฉลามตัวผู้กำลังว่ายน้ำเล่นก็บังเอิญเห็นถุงขนมลอยมา โดยที่ไม่รู้เดียงสาลูกฉลามจึงกินถุงขนมหลายๆถุงจนหมด ลูกฉลามตัวนี้เขาจะอยู่หรือเขาจะตายก็ไม่รู้นะคะ เขากินเศษกระดาษแล้วก็ขนมถุงขนมนี่ไปเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องราวต่อไปให้มายืมหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
โดยภาพที่เห็นในอาทิตย์ที่ 2 นี้จะเห็นว่าความสนใจของน้องๆนักเรียนที่อยากจะอ่านหนังสือ หรือหยิบคูปองเพื่อนำไปยืมหนังสือนั้นก็มีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
สำหรับหนูหนูชอบเรื่อง นิทานโบราณค่ะ นิทานเมืองโบราณค่ะ อยากให้มีความรู้และอ่านเก่งค่ะ
ข้อดีก็จะทำให้น้องเนี่ยมีความรู้แล้วก็สนใจหนังสือที่เรา แบบแนะนำไปค่ะ
ชอบการแสดงและอ่านหนังสือค่ะ การแสดงก็ กล้าแสดงออกและอ่านหนังสือแล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับหนังสือที่เราไม่เคยอ่านด้วยค่ะ
การแสดงเนี่ยน้องเขาจะชื่นชอบสนุกแล้วก็ เฮฮากันไปด้วย แล้วถ้าเกิดเขาสนุกเขาก็จะ งี้ขอยืมพี่ขอยืมหนังสือพี่ไปหน่อยได้ไหมหนูอยากรู้ว่าต่อไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีนะคะก็คือให้เด็กได้รู้ว่า อันนี้นะคือห้องสมุดเป็นการห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะได้ เอามาให้ดูในห้อง คือข้อเสียคือที่นี่คือว่าหนังสือที่มาแค่ตรงนี้ไม่พอกับความต้องการของเด็กอะ
บางทีแบบเด็กที่เขาไม่ค่อยได้อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะเล่นแต่คือถ้าได้อ่านหนังสือมีสิ่งที่ชักจูงเด็กก็จะได้มีความรู้เยอะๆ
คิดว่าตัวที่นักแสดงเนี่ยนะคะเขาก็มีความพร้อมดีเขาตั้งใจเตรียมตัวกันอย่างดีเลยนะคะส่วนน้องๆที่ฟังเนี่ยก็กระตือรือร้นนะอยากฟังให้พี่ๆเล่าค่ะรู้สึกเขาจะชอบ เขามีคูปองแล้วก็เอาไปบอกกับเพื่อนๆต่อๆไปว่าเนี่ยฉันอ่านได้3ใบแล้วนะคูปองเนี่ยเพื่อนๆก็สนใจก็อาจจะมา อ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าชิงกันนะว่าใครจะได้เป็นยอดนักอ่าน ถ้าจะเอาไปใช้จริงเนี่ยนะคะก็คงได้ทำให้มันเป็นแข็งขึ้นเป็นกระดาษแข็งหรือจะเป็นพลาสติก แล้วก็สะสมบางทีถ้าเขาชอบนี่เขาก็เก็บสะสมไว้ได้เลยไม่ต้องเอามาคืนอีก ถ้าใครมีคูปองสะสมเยอะก็จะได้เกียรติบัตรเป็นยอดนักอ่าน
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าการสร้างความน่าสนใจให้กับห้องสมุดโดยสร้างสรรค์เป็นห้องสมุดเคลื่อนที่โชว์นั้นทำให้นักเรียนทั่วไปรู้สึกสนใจอยากรู้อยากยืมหนังสือต่างๆที่นำเสนอผ่านการแสดงโชว์ของน้องๆตัวแทนนักเรียนมากขึ้นนอกจากนั้นยังมีคูปองสีสันสดใสที่นำมาใช้เป็นสื่อกลางแทนการนำหนังสือทั้งหมดเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆของโรงเรียนซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถดึงดูดความสนใจให้เด็กไทยอยากหันมาอ่านหนังสือมากขึ้นค่ะ